ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommy Tee News นะคะที่มาเล่าข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็โหช่วงนี้นะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนอะไรไม่ได้นะคะกำลังเป็นช่วงที่ลงทะเบียนอยู่พอดีเลยนะคะคลิปนี้นะคะ Mommyteenews ค่ะมาสรุปละเอียดชัดๆให้ฟังเลยว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าต้องไปลงทะเบียนที่กรุงไทยเนี่ยนะคะ จะใช้เราชนะยังไงจะเช็คสิทธิ์ยังไงจะใช้เงินยังไงจะทำอะไรยังไง Mommyteenews นะคะเริ่มต้นจนจบจนใช้เงินเลยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันเลย การอัปเดตมาตรการเราชนะนะคะมาตรการรัฐที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้น้อยอาชีพอิสระเกษตรกรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะคะด้วยการจ่ายเงินเยียวยา 7,000 บาทแล้วก็แบ่งโอนเป็นรายสัปดาห์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรคนจนนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงเกิดข้อติดขัดสำหรับบุคคลบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com รวมถึงกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้ซึ่งเป็นช่องทางในการรับเงินเยียวยาและช่องทางการใช้จ่ายสินค้าและบริการร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 64 นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังก็กล่าวถึงการช่วยเหลือผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับการลงทะเบียนเราชนะว่านะคะกระทรวงการคลังเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะสำหรับประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้แก่กลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะมีสมาร์ทโฟนไม่สามารถเข้างานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเช่นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะหรือกลุ่มที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่รับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ โดยในกลุ่มนี้นะคะสามารถลงทะเบียนเราชนะได้ระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กุมภาพันธ์ที่สาขาธนาคารกรุงไทยหรือจุดบริการเคลื่อนที่รับลงทะเบียนซึ่งกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะในการดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทยในการให้มีจุดบริการเคลื่อนที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่ลงทะเบียนในการลงทะเบียนเราชนะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะให้กับบุคคลดังกล่าวนะคะเบื้องต้นนะคะประชาชนกลุ่มดังกล่าวจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ใช้ประกอบการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิโครงการเราชนะ โดยจะต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนโดยการเสียบบัตรประชาชนผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์พร้อมกับกำหนดรหัสเป็นพินโค้ดได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยมีขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะสำหรับการลงทะเบียนผ่านหน้าจอของธนาคารกรุงไทยนะคะจะมีระบบลงทะเบียนคล้ายๆกับเว็บไซต์เราชนะ .com เพียงแต่ระบบนี้จะไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้า สามารถเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่กรุงไทยเท่านั้นนะคะ ก็จะระบุเหมือนกันเลยชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลสำหรับการติดต่อนะคะ ในส่วนการยืนยันตัวตนนะคะ ก็มีขั้นตอน 4 ขั้นตอน คือเสียบบัตรประชาชนเข้าไปกำหนดพิน 6 หลัก ประชาชนต้องถ่ายรูปถ่ายใบหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชน เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็รอผลเราชนะเช็คสิทธิ์ตรวจสอบสถานะ ถ้าผ่านถึงจะได้รับเงินมาตรการเราชนะนะคะ โดยเมื่อได้รับสิทธิ์จะได้รับวงเงินเข้าบัตรประชาชนไปเลยเป็นรายสัปดาห์ เงินจะเข้าทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ 1,000 บาท ซึ่งงวดแรกจะได้รับวันที่ 5 มีนาคม 64 จำนวน 4,000 บาท เนื่องจากจ่ายตกเบิกเดือนกุมภาพันธ์ด้วย และงวดถัดไปจะได้รับ 1,000 บาท จนครบ 7,000 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ การใช้จ่ายสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสำหรับการซื้อสินค้าและบริการจากร้านธงฟ้า หรือร้านคนละครึ่งหรือร้านเราชนะได้นะคะ จนถึง 31 พฤษภาคม 64 ค่ะ นี่ก็คือสรุปตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ไหมคะ หวังว่าก็คงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ